ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้วันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผม พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ครับ วันนี้มีหกหกหนึ่งศูนย์นะฮะ มานำเสนอครับตัวนี้เช็คสภาพใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ฟิตเครื่องยนต์ใหม่ตีปอกใหม่นะฮะ นี่ครับนี่ช่างเรากำลังรื้ออยู่นี่ครับผม ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงไซส์สิบนะครับ เช็คระบบใหม่ทั้งคันทำเครื่อง ตีปอกเป็นลูกเป็นแหวนนะครับผม เช็คปั๊มด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ นะครับถ่ายทอดบรรยากาศการเช็คสภาพให้ดูนะฮะสำหรับคันหน้านี่เช็คใหม่แล้วนะฮะ ลูกหมากก็ใหม่ๆเลยครับนี่ครับเช็คใหม่หมดแล้วนะครับคันหน้า นี่นะฮะ แต่ยังไม่ล้างครับผม ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการเช็คเครื่องครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะ ส่งปอกเสื่องเสื้อสูบไปตีปอกนะครับ นี่ครับเป็นห้องเกียร์ท่อนท้ายนี่เช็คเรียบร้อยแล้วครับผม นะฮะ เราใส่ฝาระบบวิดีโอทำงานได้ครับปกตินะครับ ยางใหม่สีเส้นสีใหม่นะครับสำหรับคันนี้ เอกสารทะเบียนพร้อมครับผม นะครับสำหรับท่านใดสนใจมองหารถหกหกหนึ่งศูนย์คันหน้าคาโลเกียร์กลาง นะครับก็สามารถ สั่งจองกับเราได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับผมนะฮะ ทะเบียนเต็มภาษีไม่ขาดต่อนะครับ เครื่องยนต์ให้ใหม่เลยนะฮะสีทำใหม่ นะครับ คาดว่าจะใช้เวลาเช็คอีกประมาณ สำหรับคันนี้นี่น่าจะประมาณอีกยี่สิบวันเสร็จครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้รถเดือน มกราคมปีหน้านะฮะหรือกลางเดือนธันวาเนี่ยคุยกับเราได้เลยนะครับจองได้เลย นะครับผมเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์มีรับประกันหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของ ที เอส เก้าสิบ นะครับผม นะฮะ ที เอส เก้าสิบ คันนี้ครับ ตอนนี้เราลูกค้าจองแล้วนะฮะเดี๋ยวจะฟิตเครื่องตีปอกใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปส่งไปตีปอกพร้อมกันเลยสองตัวเลยครับวันนี้ นะครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ของ คันหกหนึ่งศูนย์เสื้อลายนี่ครับนี่เป็นเสื้อสูบนะครับ รอช่าง มารับ เอาไปตีปอกครับผมนะครับ เราเช็คให้อย่างดีนะครับผมให้ท่านเอาไปใช้งานได้เลย นะฮะ พร้อมใช้งานแน่นอนครับผมถ้ารถเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปแล้ว จากทางร้านเรานะครับ นี่ฮะคันนี้ ที เอส เริ่ม ทำเครื่องแล้วครับคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งเครื่องไปตีปอกพร้อมๆกันเลย ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถหกหกหนึ่งศูนย์คันหน้าคาราโร่นะครับเกียร์กลาง นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ เอฟ เอ ครับ โทรสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นะครับ พอดีเพิ่งเช็คสภาพเสร็จ รอเอกสารเร่งทะเบียนอยู่ฮะ ยังไม่ได้ทำคลิปการทำงานให้ชมเลยครับ คันนี้นะครับผม ตัวนี้มีเทอร์โบนะฮะ เป็น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ตัวแท้ครับ เครื่องเทอร์โบแท้เลย เปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับ สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทครับ นะฮะ สภาพรถแบบนี้ครับ คัน หกหกหนึ่งศูนย์ ก็ถ้าเช็คเสร็จก็สภาพก็จะเหมือนประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ตัวนี้ด้านหน้าเป็นแข้งหลีนะครับ ตัว หกหกหนึ่งศูนย์ ที่กำลังทำเครื่องอยู่เป็น ซี เอ็ม ที ครับ เดี๋ยวสำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวสัก สองสามวันนี้จะทำคลิปให้ชมนะครับ อ่านะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ คันหน้าคาโลเกียร์กลางนะครับ คันนี้นะฮะ เช็ค เช็คใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็โทรคุยรายละเอียดกับเราได้นะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วันรถเสร็จแน่นอนครับผม ตัวนี้เป็นด้านหน้า ซี เอ็ม ที นะครับ แล้วก็หางเจ็ด ซี เอ็ม ที ครับ ติดรถนะครับผม นะฮะ เสร็จแล้วแล้วก็สวยเหมือนคันข้างนอกแน่นอนครับ ดูเดี๋ยวดูพาไปชม ชุดเฟืองท้ายนะครับ พี ดี โอ นะฮะทำงานได้ทุกอย่างนะครับ นี่ฮะเฟืองท้ายสวยๆครับ เฟืองขับสองเพลาสวยๆครับ พี ดี โอ ทำงานได้ครับ นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ ถ้าชอบจะสนใจคันนี้นะครับ หรือท่านใดต้องการจะขายรถไถฟอร์ดนะฮะ ก็โทรมาเบอร์นี้ได้นะครับ เรารับซื้อรถไถฟอร์ดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาเดียวหรือสองเพลานะฮะ เรารับซื้อทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับ เรา ไปดูได้หมดครับ ถ้าเพียงราคาได้ สภาพรถได้ นะฮะ เราไปถึงที่แน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ